Fried rice homemade homemade Look yummy yummy พี่น้อง No, no last oil. เห็นได้พี่น้อง ตาแซ่บตาแซ่บบ่ สีสัน สวย รสชาติก็แซ่บอยู่เด้อ แซ่บนัวครัวหนูคิทเช่น สูตรเฉพาะพี่น้อง บ่มีไผเหมือน และก็บ่เหมือนไผพร้อม แซ่บนัวครัวหนูคิทเช่น เฮ็ดข้าวผัดให้เด็กๆ อร่อยแซ่บเวอร์ ไข่เป็นไข่ ซี้นไก่แล้วก็กุ้ง Special fried rice for my kid and grandkid พร้อม.